มากันอีกแล้วจ้า น้ำพริกกากหมูกรอบๆอร่อยอร่อย ไปดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ ล้างกระทะให้สะอาด ตั้งบนเตา ใส่น้ำส้มลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้มันติดกระทะ หลังจากที่น้ำส้มละลายหมดแล้วเราก็เทมันหมูลงไป มันหมูเราก็ล้างให้สะอาดแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้น ตามใจที่ทุกท่านปรารถนา อยากจะหั่นแค่ไหนก็จัดการได้เลย ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา แต่ทีนี้เราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้ว จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งลิตร แล้วก็คนให้เข้ากัน ในขณะนี้เราก็ตั้งไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวเวลานั้นมันกระเด็นปุ้งปัง ปุ้งปัง ปุ้งปัง แบบนี้ เราพอมาถึงเวลานี้เราก็ต้องคอยคนบ่อยๆนะคะ เมื่อเวลาน้ำมันงวดลงแล้ว มันจะกระเด็นนะคะ น้ำมันมันจะกระเด็น แต่ทีนี้เราก็จะใช้วิธี เปิดไฟอ่อนนั่นเอง คอยคนไม่ให้มันติดกระทะ คอยคนบ่อยๆ คอยคนบ่อยๆ ใครบอกว่าถ้าใส่น้ำส้มแล้วมันจะไม่ติดกระทะ ติด ทำไมมันจะไม่ติดนั่นไง มันก็ติดกระทะอยู่นั่นน่ะ หลอกกันชัดๆนะ ไม่ใส่กระทะแล้วไม่ติดกระทะมันเป็นไปได้หรือเนี่ย นี่น้ำมันเริ่มออกแล้ว พอหลังจากที่น้ำมันมันออกเราก็เอาฝาปิดไว้ก่อน ฝาปิดไว้ นี่ได้น้ำมันแล้ว รอบแรกได้น้ำมันแล้ว อีกรอบหนึ่งทีนี้เราก็ยัง ยัง ยัง ยังเคี่ยวน้ำมันอยู่นะ อย่าเพิ่งเอาออกนะ เออ เคี่ยวน้ำมันไปเรื่อยก่อน เคี่ยวน้ำมันไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปก่อน มันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว บอกเลยนะ สูตรนี้ รับรองว่ามันไม่กระทุ ไม่กระเด็นแน่นอน เราใช้ไฟอ่อนแล้วเราก็ค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน นั่นแหละ นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ปิดฝาเอาไว้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดไฟ เพราะว่าเหลืองแล้ว นี่ มืดแล้วค่ะ หลังจากที่น้ำมันมันเย็นแล้วนะน้ำมันกับมันหมูที่เราแช่ไว้เนี่ยมันเย็นแล้วนะ
น้ำมันเราก็เย็นแล้ว ก็จะเปิดแก๊ส ทอดหมูทอดหมูเพื่อให้ กากหมูมัน
ตอนนี้มืดแล้ว
กรอบ
หกโมงเย็น นั่นแหละเย็นแล้วนะคะ เราก็มาเปิดไฟอีกรอบหนึ่ง
ไม่ติดนะ
ทีนี้เราเปิดไฟกลางนะคะ
ก็เราก็เกลือ
อย่าแรงนะ อย่าแรงมากนะ เอาไฟ เอาไฟ กลางกลางกลางเออเอาไฟกลางนะคะ
เราก็จะเปิดไฟ
แล้วเราก็ให้เขาร้อนร้อนแบบค่อยๆร้อนขึ้นมานะคะ
กลาง
ค่อยๆร้อนขึ้นมา ขณะนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงน้ำมัน
คนไปเรื่อยๆ
กากหมูเราแช่น้ำมันมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้หมูที่กรอบอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็
มันก็เย็นแล้วพอน้ำมันเย็นแล้วก็มาทอดเพื่อให้กากหมูกรอบ
มันไม่กระเด็นด้วยนะคะ อืม ไม่กระเด็นด้วย รอบที่แล้วเจอน้ำมันกระเด็นไป โอ้ย นี่นะเริ่มแล้วนะน้ำมันเริ่มออกมาอีกแล้วนะน้ำมันเริ่มออกมาอีกแล้วรอบนี้เราก็จะได้อีกรอบหนึ่งนะคะน้ำมันเราได้สองรอบนะเออไม่ธรรมดานะนี่เห็นไหมสุกแล้วนี่น้ำมันรอบสองสุกแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกรอบมากเลยนะคะทุกคนเราพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะกรอบมากดูดูฟังจากเสียงเห็นไหมกรึบนี่กรอบจริงๆไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้โม้กรอบจริงๆแล้วเราก็พักไว้ก่อนเช้าวันต่อมาเราก็มาซอยหัวหอมซอยซอยไปเรื่อยๆอ่าซอยเล็กซอยน้อยซอยให้หมดประมาณสองขีดสองขีดกว่าๆประมาณนั้นนะเราไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวเราอยากจะใส่เยอะเราก็ใส่เยอะอยากจะใส่น้อยเราก็ใส่น้อยมันเปลือง <laughs> เออหอมแดงซอยนะคะหอมแดงซอยเสร็จแล้วเราก็เอามาเรียงใส่จานหรือถ้าใครมีกระจาดก็เอาเรียงใส่กระจาดนะคะเพราะว่าเราจะเอาไปตากให้หมาดๆนะคะไม่ไม่ไม่ให้มันเปียกเยิ้มเพราะเวลาเราเอาไปทอดแล้วอ่ะมันจะสุกยากอันนี้เราก็จะเอาไปตากให้พอหมาดๆถ้ามีเวลาเราก็ตากให้แห้งเลยก็ได้นะแล้วถ้าเกิดแห้งแล้วมันจะกรอบให้เราไหมอ่ะไม่ได้เอาแค่พอหมาดๆนะคะตรงนี้ก็ไม่มีแดดเอากลับไปที่เดิมนะเออนะคะมามาต่อกันที่กระเทียมนะกระเทียมของเราก็จะใช้บดปั่นเอาหรือว่าจะตำหรือว่าจะสับเอาแล้วแต่ที่ถนัดแล้วแต่ที่สะดวกโยธินทุกท่านเลยนะคะอ่ะวันนี้เราใช้กระเทียมประมาณสองขีดเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาเจียวในกระทะกระทะเดิมเลยเทน้ำมันลงมานิดหนึ่งนะคะแล้วเราก็เอากระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะบางสูตรเขาก็เอาหอมไปเจียวก่อนแล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะคะเอากระเทียมไปเจียวก่อนเจียวให้เหลืองเลยแต่อย่าให้เหลืองเกรียมนะเอาแค่แบบว่าใกล้ๆจะเหลืองอ่าปิดไฟเลยนะคะพอใกล้ๆจะเหลืองแล้วเราก็ปิดไฟแล้วมันจะมาสุกข้างบนในกระชอนอีกรอบหนึ่งนะคะนี่แล้วเราก็ไปเอาหัวหอมแดงที่เราไปตากไว้เมื่อกี้นี้นะคะเอาลงมาเจียวต่อจากกระเทียมได้เลยนะคะเป็นยังไงเหลืองแล้วสวยงามอร่ามตาใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะได้แล้วนะคะตักขึ้นพักไว้เรามาดูว่าตักขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วแล้วเราไปทอดไอ้ใบมะกรูดตอนไหนวะใบมะกรูดที่ทอดไว้เราไม่ได้ลงคลิปหรือไงเอาใส่รวมกันกับหม้อที่เรา เอารอไว้เมื่อคืนนี้นะคะ กากหมูใส่แล้วก็ใส่พริก ใส่พริกที่เราบดไว้ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เคี้ยว คราวนี้มาถึงในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ ชูรสนิดหน่อย ผงปรุงรสดี สองช้อนโต๊ะ พอแค่นี้อร่อยแล้ว ชิมรสตามชอบ ใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยนะคะ โอ้ยเสร็จแล้วเราก็ไปเอาข้าวร้อนร้อนมาหนึ่งถ้วย มาชิมเลย ชิมก่อนเลย มีไข่ต้มอยู่ พอดีพอดี อร่อยอ่ะ กรอบมากเลยอ่ะ เออ อร่อยอ่ะ อร่อย หวานหวานเค็มเค็มได้สามรสเลยนะคะ เค็มหวานเผ็ด กำลังดี อร่อยมาก ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจจริงๆ แน่นะคะ แน่ อร่อยนะ ฝากไว้นะคะ ใครอยากจะไปทำกินก็ลองทำดูนะคะ